สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิว Channel นะคะ วันนี้ก็มี มางานนะคะประกวดนางนพมาศนะคะ
มาได้ตลอดนะครับสำหรับมาลัยแล้วก็ น้ำใจนะครับ จากคุณพ่อคุณแม่นะครับ มอบให้กับลูกๆผู้เข้าประกวดนางนพมาศนะครับ มอบได้ตลอด หมดเวลาขอเสียงปรบมือนะครับ โอ้ยเป็นออนซอนแพงนะครับ
ชื่อเล่นชื่อโบ อายุ 15 อยู่บ้านว่าน หมู่ 11 และ
มิสแกรนด์มุกดาหาร ชุดออกแบบโดยคุณพงษ์พิพัฒน์สุระห้องเสื้อรักกุลสกลนคร
Roses that you lay, no remorse, no regret. I forgive every word you say. Ooh, I I didn't wanna fight. Started to cry, but
เนาผิวสมุนไพร กราบเรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 14 น้องฟาง นางสาวณัฐชานครชัย อายุ 17 ปีค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านม่วงวิทยาคมค่ะ บ้านบ่อแก้วหมู่ 14 ส่งเข้าประกวดค่ะ วันนี้น้องฟางจะมาแสดงความสามารถพิเศษคือรำนาคาบูชาพ่อปู่ศรีสุโธค่ะ ยังไงก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องฟางคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวให้น้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ ช่วงนี้มาลัยนะครับช่วงนี้มาลัย เที่ยวรอบที่สองที่สุดท้ายเลยนะครับ จะเชียร์มาลัยก็เรียนเชิญเลยนะครับ
องค์เจ้าปู่เสด็จปู่ศรีสุโธ มหาราชนาโคผู้ยิ่งใหญ่ ก้องเกรียงไกรเนื้อยนลือซา ปวงประชานอบน้อมสดุดี พระเมตตาทรงธรรมประทานพรแก่กระจรบุญทองบารมี ปัตตภีเป็นเครื่องจดจำพระสัทธรรมสาวกศาสดา จงประไทยรักษาศาสนา ที่ศรัทธามั่นคงองค์พระผู้ บริสุทธิ์ทรงศีลเลื่อมใส หลีกหนีไกลหนทางสู่อบาย องค์เจ้าปู่ศรีสุโธยอมร่างกาย วันเวลาขับสองก่อนพญา เพื่อโลกาเทียบกันเทียบสอง ฟังทำนองไพเราะสนอธรรม
เสียงปรบมือดังๆให้กับผู้เข้าประกวดนางนพมาศ หมู่14แล้ว
ค่ะสาวงามหมายเลขสุดท้ายแล้วนะคะ และพี่เดย์จะให้เวลาอีกประมาณ 4-5 นาทีค่ะ
ครับ ให้เวลาอีก 3 นาทีนะครับในการเชียร์นะครับเชียร์ ผู้เข้าประกวดนะครับมาลัยตอนนี้นะครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับ
ชมคะแนนได้ที่ป้ายจุดขายพวงมาลัยนะคะ
รอบสุดท้ายแล้วนะครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับ
ค่ะ
จะมอบกำลังใจให้กับลูกๆหลานๆก็เชิญเลยนะครับ รอบสุดท้าย
ชมคะแนนได้นะคะ
เราจะได้รวบรวมคะแนนนะครับสำหรับขวัญใจ ประชาชนนะครับ
ขอหนึ่งเพลงนะคะขอเพลงก่อนค่ะนั่งสาวงามนั่งอยู่ก่อนนะคะนั่งบนเวทีก่อน ขอสักหนึ่งเพลงนะคะ
ผู้ที่เข้ารอบนะครับ3ท่านสุดท้ายนะครับพร ราชโส นะครับซึ่งจะรับช่วงพิธีกรจากผมนะครับกับคุณแก้วในลำดับต่อไปนะครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเชิญเลยนะครับ ผู้ใหญ่ปานมาแล้วครับ
มาแล้วค่ะผู้ใหญ่ปาน
ผู้ใหญ่ปานก็ลุงพลป้าแต่เงียบนะครับหมู่2อย่างเงียบนะครับ
หมูสองเห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นอยู่นะครับ
แต่อาจจะซื้อไว้ค่ะพี่เดย์ซื้อ
เริ่ มดูที่บอร์ดแล้ว
คล้ายว่าไอ้กักไว้อย่างนี้นะคะ
จากไปไม่ได้นะครับกลับไว้
ไว้ไม่ให้คนอื่นได้ซื้ออะไรอย่างนี้ประมาณนี้
ให้เวลา
อันนี้หนูล้อเล่นหนูเล่น
5 นาทีนะครับผมจะนับเลยนะครับ5 นาทีผมจับเวลาแล้วจะไม่รับมาอะไรอีกแล้วนะครับก็จะรวบรวมคะแนนนะครับแล้วก็ตัดสินว่าคืนนี้ใครนะครับนางงามหมู่ไหนได้เป็นขวัญใจนะครับ ประชาชนนะครับในวันนี้นะครับคืนนี้สำหรับนางนพมาศ
หมู่เก้าก็ไม่แผ่วนะคะหมู่เก้าไม่แผ่ว
นะครับก็ต้องรอนิดนึงจากคณะกรรมการทั้ง5 ท่าน
นางงามไม่ได้นั่งเลย
นะครับเพื่อรวบรวมคะแนนหาผู้
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ที่เข้ารอบ 3 ท่านนะครับเพื่อไปตัดสิน
เจอกันคลิปหน้านะคะก็รอลุ้นๆกันนะคะ
ในการตอบคำถาม
สวัสดีค่ะ
ของคณะกรรมการนะครับ3